สำหรับดวงรายวันผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงานความสามารถของคุณจะเป็นสิ่งที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแบบที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเลย การเงินดวงการเงินดีมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องความรักคนมีคู่ยังดีไม่ได้มีปัญหาอะไรคนโสดมีเกณฑ์จะได้สละโสดกระโดดลงจากคานในช่วงนี้นะครับ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์ดวงชะตาของท่านการงานความสำเร็จมาเยือนแน่แค่ลงมือทำ ขอแนะนำให้คุณทำบุญถวายอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อเป็นการเสริมดวง การเงินมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่แบบเกินคาดความรักคนมีคู่ยังคอยเกื้อกูลกันเสมอคนโสดมีโอกาสได้พบรักแท้ที่รอคอยมานานนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ผู้ที่เกิดวันอังคารดวงชะตาของท่านช่วงนี้ต้องหวังพึ่งพาแค่ตนเองเท่านั้นจะได้ไปพึ่งพาคนรอบข้างบริวารหรือผู้ใหญ่จะพึ่งพาไม่ได้เต็มร้อย การเงินงานที่คุณทำจะได้ผลตอบแทนเป็นอย่างดีความรักคนมีคู่เหมือนจะดีแต่มีปัญหานิดๆคนโสดยังต้องคลองโสดต่อไปสักพักนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ผู้ที่เกิดวันพุธดวงชะตาของท่านวันนี้ความสำเร็จในใกล้เข้ามาอีกขั้น ขอเพียงคุณอดทนอีกแค่อึดใจเดียวเท่านั้นไม่นานจะได้พบเจอความสมหวังอย่างแน่นอนการเงินหมดเคราะห์เรื่องการเงินแล้วความรักคนมีคู่ รักกัน ใจผูกพันแน่นเหนียวคนโสดความรักจะมาในรูปแบบของคนใกล้ตัว สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสผู้ที่เกิดวันพฤหัส การงานดวงชะตาเริ่มดีมากกว่าช่วงที่ผ่านมาบอกเลยว่าความสำเร็จที่ได้มาคุ้มค่ากับที่เหนื่อยไปมากการเงินมีความราบรื่นกว่าช่วงที่ผ่านมาความรักคนมีคู่ใจวนเวียนแต่เรื่องงานจนลืมคนรักคนโสดหากมีคนรักในช่วงนี้ชีวิตจะวุ่นวายมากนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ดวงชะตาของท่านช่วงนี้ เหนื่อยใจบ้างกับเรื่องของคนรอบข้างถ้าอดทนได้ก็จะผ่านไปได้ด้วยการพบเจอกับความสำเร็จในที่สุด การเงินควรเน้นการรักษาสภาพคล่องด้านการเงินจะดีที่สุดความรักคนมีคู่รักกันมั่นคงตลอดไปคนโสดกำลังจะได้พบเจอคนรักดีๆแล้วสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ผู้ที่เกิดวันเสาร์ดวงชะตาของท่านวันนี้ การงานความสำเร็จที่คุณจะได้มานั้นจะได้มาด้วยความอุตสาหะหมั่นเพียรล้วนๆไม่มีอะไรอย่างอื่นผสมเลย การเงินมีโอกาสได้เงินเข้ากระเป๋าแบบ เงียบๆความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์เริ่มจืดจางคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้พบเจอคนจริงใจในช่วงนี้เลยนะครับ